จะไปก็ไป
ครับ
อืม ทำไมตอนเย็นถึงจะไม่ร้อนเนี่ย
อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้ผมพาไปดูทางเดินลอยฟ้าสะพานเขียวนะครับ <laughs> วันนี้ก็ ไม่ได้เปิดช่องนะ เพราะว่า ก็คือเปิดช่องแบบ สไตล์ บอกว่าธรรมชาติ วันนี้ไม่ได้เปิดช่องแบบ เหมือนอยู่บ้าน <laughs> วันนี้ได้ออกมาเที่ยวข้างนอกไงครับ สวยมากเลยนะ นี่ผมอยู่ที่สวน ป่าเบญจกิตินะครับ คลิปนี้ก็จะลงหลังจากตอนที่ ผมกลับถึงบ้านนะครับ เพราะว่า ผมเที่ยว 1 วันเต็มเลยครับ วันนี้ก็วันที่ 31 ธันวาคมครับ ก็วันสิ้นปี 2024 2567 แล้วนะครับ ก็ Happy New Year กันด้วยนะครับ เจอกันปีหน้านะครับ นี่ผมมาถ่ายบรรยากาศสวยๆ ที่สวนป่าเบญจกิตินะ อยู่กลางกรุงเลย อยู่กลางกรุงเทพ ใจกลางกรุงเทพเลยครับ